ฟังนะ สิบสี่บวกห้าลบสิบห้าลบแปดลบสองร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดและก็บวกอีก สามพันสองร้อยหกสิบแปด ได้เท่าไหร่
สามพันสองร้อยยี่สิบค่ะ
เพลง
กล่าวกันว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่มีพลังสัมผัสแห่งราชา สัมผัสแห่งราชามักจะเป็นกระทำในวันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ
เธอก็เหมือนกัน เวลาครูสอนอะทำไมไม่ฟังฮะเธอต้องฟังครูเยอะๆนะไม่งั้นเธอจะลอกคนอย่างนี้ต่อไป
เห็นไหมอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ
บอกแล้วผักอ่ะมีประโยชน์และก็อร่อยด้วย
ครูให้นั่งอยู่กับที่ ไม่ใช่ให้มาเล่นกัน
เออหนูไม่หยิบหนังสือค่ะ
แล้วในหนังสือ
เออ มันหาย
โกหกเหรอเนี่ยฮะ เอามือมา เอามือมา
ใยไหมชวนเล่น เย้ ครูใจดี ปะทะ ครูใจร้าย เข้าห้องสาย ครูใจดี เรียกหมดเรื่องเร็วๆสิเด็กก็ไปโรงเรียนสายหรอกเร็ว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 
ไม่เป็นอะไรหรอกกูใจดี
โอ้ยก็ได้รีบไปเร็ว
จ้ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีจ้า ทำไมมาโรงเรียนสายจ้าเด็ก
เอ่อบ้วนหนูตื่นสายอะค่ะ
ๆนอนดึกใช่ไหมล่ะ
ใช่
งั้นไม่เป็นไร โอกาสหน้าต้องมาโรงเรียนไวนะ ครั้งนี้ครูเว้นไปก่อนแล้วกัน อ่ะมานั่งมาเรียนกันเร็วเลย
เข้าห้องสาย ครูใจร้าย มารีบวิ่งเร็วมาเรียนสายเร็วครูต้องด่าแน่เลย มาแล้ว
อยาก
ครูมาแล้วบอล เอ็บเยี่ยม
ทำไมเพิ่งมา
รถเสียค่ะ
ตื่นสาย
อ่ะ อะไรกันแน่ ตกลงว่าเหตุผลอะไรกันแน่
สายรถสาย รถเสียค่ะ
ตื่นสาย
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร วันนี้เธอมาสาย เพราะฉะนั้น มายืนกางแขนหน้าห้องเลย
โอ้ย
ยืนห่างๆกัน
หมดคำค่ะ
ยายหมอนขยับมาฝั่งนี้ ยืนไปเลยนะ วันเนี้ย
กูใจร้ายจังเลยใยไหม
ใช่ สายนิดเดียว อยู่หน้าห้องพี่ เล่นในเวลาเรียน ครูใจดี
อ้าวนักเรียนนี่เล่นในระหว่างที่ครูสอนเหรอ อย่างนี้ไม่ดีนะ ถ้าสมมุติครั้งหน้ายังทำอีกอะเดี๋ยวครูจะลงโทษนะ แต่คราวนี้ครูจะให้อภัย เข้าใจไหมอ่ะเก็บของเล่นก่อนนะเดี๋ยวตอนพักค่อยเล่นกันโอเคไหม หนังสือการ์ตูนเก็บด้วย
เล่นในเวลาเรียน ครูใจร้าย
เออ
ปิ้ว
ป๊าป๊า
ไม่กิน
อยากกิน
กินไม่กิน
ทำอะไรกัน
เล่นลูกค่ะคุณครู
เออ
แล้วเมื่อกี้คุยทำอะไร คุยอ่านหนังสือใช่เหรอ
ใช่ค่ะอ่านหนังสืออยู่นี่หนูอ่านหนังสือ นี่หมดอะเล่นอยู่ค่ะเห็นเต็มตา
คนที่ว่าจะเห็นเต็มตานะคือฉันพวกเธอเล่นกันทั้งสองคนเลยจะโดนรู้ไม่ใช่อ่านหนังสือไม่ใช่มาเล่นกันอย่างนี้คว้างไปคว้างมาของเล่นค่อยทำอย่างนี้กันหรอฮะ
คุยกับเพื่อนครูใจดี
เซอร์ไอแซคนิวตันมีโชคชะตาเริ่มแรกเป็นเด็กหนุ่มนะคะ
แต่
แต่ต้องการให้เขาออกจากโรงเรียนเพราะว่าเออซึ่งน่าเสียดายนะเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะก็โดนบูลลี่ในโรงเรียนใช่ไหม
นี่
แล้วก็ตลอดช่วงชีวิตเรื่องที่สามก็หมอแล้วก็ เอาล่ะนักเรียน ค่อยคุยกันก่อนดีไหม
ได้
ดีมากตอนนี้เอาไว้ตั้งใจเรียนกันก่อนดีกว่าถ้ามีเรื่องอะไรอยากคุยก็ค่อยคุยกันตอนพักเบรกเข้าใจไหมคะทุกคน
ค่ะคุณครู
ค่ะ
ดีมากอ่ะต่อนะ
คุยกับเพื่อนครูใจร้าย
อ่ะฟังนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ๊ะเอ๊ะจะเป็นอะไร น่าจะหลงมากเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
ก็น่าจะหลงเลย
ใช่
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่
คุยกันในห้องเรียนอีกแล้วนะ ครูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าคุยกัน
มันอยากเสียงหน้าหน้าเดียวครูดุ
ไหนยังจะพูดกันอีกพูดอีกใช่ไหมฮะ
เอาไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
ตอบคำถาม ครูใจดี
หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับ
อืมหนึ่งค่ะ
เก่งมาก หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สอง
หนึ่งลบหนึ่งเท่ากับ
ศูนย์
หนึ่งคูณศูนย์เท่ากับ
ศูนย์
คราวนี้ห้าคูณหนึ่งคูณสามคูณสี่คูณแปดคูณศูนย์คูณหนึ่งเท่ากับ
ห้า
ผิดจ้ะไม่เป็นไรถ้าเด็กๆยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูสอนเพิ่มให้นะ อ่ะตาม step นะดูนะถึงแม้ตรงนี้มันจะคูณเยอะก็ตามแต่พอผลของมันอะไปคูณกับศูนย์แล้วศูนย์ก็ไปคูณกับอีกหนึ่งทีมันก็ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบไม่ว่ามันจะยาวแค่ไหนโจทย์จะยาวแค่ไหนถ้ามีศูนย์อยู่นั้นมันก็คือศูนย์ ถ้ามันไม่ได้คูณนะ
ใช่
โอเคไหมทุกคน
ค่ะ
ตอบคำถามครูใจร้าย
ต่อไปครูจะถามคำถาม ยายไหมลุกขึ้น
ค่ะ
ฟังนะ สิบสี่บวกห้าลบสิบห้าลบแปดลบสองร้อยห้าสิบห้าบวกหนึ่งร้อยห้าสิบแปดและก็บวกอีก สามพันสองร้อยหกสิบแปด ได้เท่าไหร่
สามพันก็เป็นสามพันแต่บวกเยอะมากเลย อ๋อ สามพันสองร้อยยี่สิบค่ะ
ผิด
บ้าแล้ว
ตอบคำถามผิดเวลาครูสอนแบบนี้แสดงว่าเธอไม่ฟังเลยใช่ไหมเธอที่ตั้งใจเรียนจริงๆนะเขาต้องตอบได้ขอให้ครูพูดเร็วพูดไปแค่ไหนเขาก็ต้องตอบได้แสดงว่าเนี่ยเธอไม่ตั้งใจแล้วก็ไม่ฟังครูเลยตอบคำถามแค่นี้ทำไมคุณตอบไม่ได้ฮะ
ครูใจร้ายจังเลย
ว่าอะไรใจร้ายนะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะแต่ที่บอกว่าครูใจดีเฉยๆ
กินขนม ครูใจดี
อ่ะนักบุญเอ็ดเวิร์ดนะผู้ฟังคำสารภาพในช่วงปี หนึ่งพันสี่สิบสอง จนถึงปี หนึ่งพันหกสิบหก หนึ่งในกษัตริย์ของแองโกลแซกซององค์สุดท้ายของอังกฤษ กล่าวกันว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกที่มีพลังสัมผัสแห่งราชา สัมผัสแห่งราชามักจะเป็นกระทำในวันศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเฮ้ยเด็กๆนี่กินขนมในห้องเหรอ
ได้ค่ะ
อ่ะของนี้เนี่ย หืม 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 ขนาดนี้เหรอเนี่ยเธอ บ้าไปแล้วมันเยอะมากเลยเนี่ยขนมอ่ะเขาไม่ให้กินในห้องเรียนขณะเรียนอยู่เข้าใจไหมเดี๋ยวคุณครูคืนให้ตอนพักเบรกโอเคไหมคะ คราวนี้ก็ต้องไปเรียนก่อนนะต่อ
กินขนม ครูใจร้าย
มาเอาขนมไหม
อ้าวจะให้วอน
อ่ะเอาไป
อ่ะแล้วก็ประโยคเนี่ยนะ จะมีทั้งคำศัพท์คำอ่าน หน้าที่ของคำและความหมาย กลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนอาหาร
ไม่มีอะไรค่ะครูไม่มีใครกินค่ะอุ้ย อ่าไม่มีอะไรใครกินจริงค่ะ
อืม หรอ และในมือนั่นคืออะไรฮะฉันขอดูหน่อยสิ
ดูสาย
นี่ไงนี่ไงหลักฐานกฎของโรงเรียนเราห้ามเอาขนมเข้ามากินในห้องเรียน พวกเธอต้องโดนหักคะแนนก็จะหักคะแนนให้หมดเลย เข้าใจไหม
โอ้ยคุณครูก็ใจร้ายเกินไปก็หิวอ่ะไม่ปล่อยไปทานข้าวสักที
ลอกการบ้าน ครูใจดี
ครูให้เวลาทำแบบฝึกหัด สิบนาทีโอเคไหม แต่ห้ามลอกกันนะเข้าใจไหม โอเคเริ่มได้
ค่ะ พี่ป๊อปปอย บัว เราเกิดไม่เป็นอ่ะ
ไม่ได้
พูดก่อน
อ้าวเฮ้ย นี่ลอกกันเหรอนักเรียนครูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ลอกกันอ่ะ
ก็ยังหมดลอกของหนูอะค่ะ
ก็น้องเขาอยากได้คะแนนเยอะค่ะครู
รู้นะว่าอยากได้คะแนนเยอะอ่ะแต่นี่อ่ะเป็นการสอบจริงจังเข้าใจไหมการสอบเป็นการวัดผลประเมินว่าเด็กๆอ่ะเข้าใจเนื้อหาอะไรบ้างเนื้อหาไหนที่ไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวครูก็จะได้ไปสอนเน้นเพิ่มเติมตอนหลังเข้าใจไหม
โอเคค่ะ
อ่าคราวนี้นะทำใหม่เอวอนนั่งคนเดียว เก่งมากนะคะเริ่ม
ลอกการบ้าน ครูใจร้าย
ห้าหกแปดแปดเก้า อืมนี่ตกอะไรนี่เฮ้ยคิดไม่ออกรักของใยไหม ขอขอลองหน่อย
อะไรไม่ลอก
เมื่อกี้พูดว่าอะไรกันนะ ลอกยายหมอนเธอจะลอกเพื่อนเหรอ
อืมค่ะ
ลอกไม่ได้นะรู้หรือยังความคิดของตัวเองต้องใช้ความคิดของตัวเองเท่านั้นใยไหมส่วนเธอนะก็ไม่ต้องให้เพื่อนลอกรู้ไหมว่าการให้เพื่อนลอกเนี่ยเราจะไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเรียนรู้อะไรเลยนะเธอก็เหมือนกันเวลาครูสอนอะทำไมไม่ฟังฮะเธอต้องฟังครูเยอะๆนะไม่งั้นเธอจะลอกเพื่อนอย่างนี้ต่อไป
อืม
เข้าใจแล้วก็ทำเลยใครมาหา อืม ห้ามลอกนะ
อาหารเที่ยง ครูใจดี
ไม่อยากกินผักเลยอ่ะกิน อ่า
อ้าวนักเรียนทำไมเหลือผักไว้ล่ะ
เพราะหนูไม่อยากกินอ่ะมันไม่อร่อย
เฮ้ยแต่ผักอ่ะมีประโยชน์นะเข้าใจไหมไม่เชื่อก็ลองกินดูมันอร่อยนะ ครูว่านักเรียนอ่ะไม่เคยกินผักมากกว่าลองกินดู เห็นไหมอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะ
บอกแล้วผักอ่ะมีประโยชน์และก็อร่อยด้วย หม่อน กินผักหมดแต่กินข้าวไม่หมดกินข้าวให้หมดเลย
ได้
ดีมากคนเราต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เข้าใจไหม
อาหารเที่ยง ครูใจร้าย
มีมีแต่ผักไม่อยากกินเลย
ไม่อยากกินก็ต้องกิน รู้ไหมว่าผักมันมีประโยชน์อะฮะกินเข้าไปอ่ะกินเร็วๆฉันจะดูจนกว่าเธอจะกินหมด อ่ะกินเข้าไป หนึ่งคำเต็มๆ <laughs> ผักหล่นตักผักเข้าไปค่ะ อืม เป็นยังไงเห็นไหมมันก็ไม่แย่หรอกกินเข้าไปนะผักอะไข่ด้วยอ่ะแล้วก็นั่งให้ตัวตรงๆไม่ใช่นอนอย่างนั้นนอนกินเขาเรียกว่างูนะรู้เปล่า ตักเลยไข่เยอะๆไข่เยอะๆโปรตีนหืมแค่นั้นมันจะไปสาอะไร อ่ะ กินเข้าไป เก่งมากยายหม่อน
วิ่งเล่น ครูใจดี
ไม่ได้
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน นี่ดูดิ เล่นกันจนล้มเลยเห็นไหม เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่ที่เล่นนะตรงนี้มันในห้องเรียนเดี๋ยวมันก็วิ่งชนขอบกันเมื่อกี้อีก เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บ
บอกแล้วอ่ะจำเอาไว้นะคราวหน้าไปเล่นในสนามเข้าใจไหม อ่ะได้เวลาไปเรียนแล้วไป
วิ่งเล่นครูใจร้าย
ยี่หมอนจะไปที่ไหน เจ้า
ครูให้นั่งอยู่กับที่ ไม่ใช่ให้มาเล่นกัน
เออหนูไม่หยิบหนังสือค่ะ
แล้วในหนังสือ
เออ
ยังคือ ที่
มันหาย
โกหกเหรอเนี่ยฮะ เอามือมา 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 ยึดของเล่นให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างหนังส่งหนังสือฉันก็ยึด เมื่อกี้โกหกเอามือมาเดี๋ยวนี้
แต่ไม่งั้นหนูจะไม่มีอะไรอ่านนะคะ
เอามือมา หัดเป็นเด็กเลี้ยงแกะไม่ดีนะรู้ไหมนั่งอยู่กับที่ห้ามวิ่งเล่นในห้อง
ทำเวรครูใจดี
เด็กๆเลิกเรียนแล้ววันนี้เป็นเวรทำความสะอาดของเด็กทั้งสองคนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นน่ะฝากลบกระดานดำแล้วก็ จัดห้องเรียนด้วย เดี๋ยวครูกลับมานะ
เขียนที่มันอยากคิดจัง
เออได้เดี๋ยวฉันลบให้
โอเค
อ้าวนี่ตั้งนานแล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอทุกคน มัวแต่เล่นกันใช่ไหมเนี่ย
ก็ยายหมอนเขียนเพิ่มหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูลบให้
ทุกคนห้ามทำความสะอาดช้าเดี๋ยวได้กลับบ้านช้านะเพราะฉะนั้นรีบๆเข้าเข้าใจไหม
ค่ะ และ
เสร็จแล้วค่ะคุณครู
เก่งมากอ่ะทุกคนกลับบ้านได้
เย้
ทำเวรครูใจร้าย
ทำเวรให้เรียบร้อยลบกระดานไปเดี๋ยวครูมาเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ค่ะไก่ที่ไป ว่าจะ
เดี๋ยวเราไปเขียนกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยลบนี่
เ
ใจ
เอาชี
ไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ยอมทำเวรกันนะครูบอกให้ทำเวรใช่ไหมแต่มาเขียนเรื่องแบบนี้มันใช่หรือเปล่า
อ๋อยี่หมอนเป็นคนเขียนค่ะ ที่หนูพยายามเอ่อเช็ดมันออกให้หมดค่ะ
ดีใจค่ะยังไม่ได้เขียน
ไม่ต้องเถียงกัน พวกเธอผิดทั้งสองเลยเลิกเลยเดี๋ยวนี้เลิกเลยลบทิชชู่มาลบเลย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนลบลบมือของตัวเองเลยลบไป
เดินชนครู ครูใจดี
โอ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะนักเรียน
ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยเก็บค่ะ
ขอบใจมากนะ
งั้นหนูขอตัวไปก่อนนะคะ
คราวหลังก็เดินดูทางดีๆนะ
เดินชนครู ครูใจร้าย
โอ๊ย ยายไหมเธอนี่ไม่ดูตามาตาเรือนะฉันน่ะยืนอยู่ฉันน่ะกำลังจะเดินอยู่เธอเดินไม่ดูเลยฉันไม่ใช่หัวหลักหัวตอที่จะมาเดินอย่างนี้นะหัดดูซะบ้างเข้าใจไหมคราวหน้าคราวหลังเวลาเดินดูซะก่อนดูซะก่อนไม่ใช่เดินไปชนกันอย่างนี้
ค่ะคุณครูขอโทษค่ะ
เดี๋ยวหยุดจะไปไหนหนังสือครูหล่นน่ะไม่คิดจะช่วยเก็บเลยยังไงฮะนี่ไงฉันว่าแล้วเด็กสมัยนี้อะนะ เดินชนแล้วก็ไปเห็นฉันเป็นหัวหลักหัวตอหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ โอ๊ย ขอบใจ